ไงสบายดีไหมอะไรยังไงชอบไหมที่มานี่นะนะ
เออไม่ชอบ
นี่แหละถึงแล้วป่ะ
ไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยพี่
ถึงแล้วป่ะ
ไม่ชอบเลย
โอเคดีมาก
ไม่ชอบได้ไง
อืม <laughs> เนาะ
ไม่ชอบได้ไง
ก็ก็ถือว่ามา
มากับคน มา
อืมเราเราก็พอรู้เส้นทางนะแล้วก็พามาเที่ยว เรามาจากท่าเรือโพร์โทเออเรามาจากท่าเรือราพาโล
นี่ใครใครอยากมาอิตาลีนะ คนนี้โอ้โหฝีมือ
แล้ว ก็ ยายายา
นี่
แล้วก็
ตรงต่อเวลา
สุดท้ายสุดท้ายเราก็
แล้วเดินเนี่ยโห เป๊ะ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 
เอ่อ พาขึ้นเขาพาไปที่พระแม่มาดอนน่าไปไหว้
พาไปทุกที่ เขาเรียกอะไรนะไกด์นำเที่ยว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ตอนนี้ก็มาที่ลงเรือมาลงเรือเฟอร์รี่เที่ยว แต่ตรงนี้มันเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้อะอยู่นู่นสวยงาม
ไปชมกันค่ะ ให้ภาพมันเล่ากัน
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาขายตั๋วกัน
ไปซื้อตั๋วไม่ทันนะ
เอ่อ ยังไงยังไงนะอันนี้ก็คือ
ไม่ทันนะคะคุณพี่
อันนี้ก็คือราคาตั๋ว
โอ้มีหมวก มีหมวกขายด้วยค่ะ
เออ เมืองรัก
ถ่ายก่อนที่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 จะดัง อ่าพี่คุณพี่หันมาสวยงาม
อ่าอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่าตาตา
ไปไหนคะ
ไปเที่ยว พอร์โทฟิโนท่าเรือ
ฮะ อ่ะ อ่ะถือ จับค่ะ จับ
จับคุณใช่ไหม
จับ ไป อ่ะ บอกอีกทีว่าไปไหน
อ่ะ <laughs> ไป
จะถามอีกที
กู ไปเที่ยวพอร์ตโทฟิโน นะตอนนี้
นั่งเรือ
เรานั่งเรือเราไปจากที่ราพาโล
นั่งเรือยอชต์ อ่ะ
เรือเฟอร์รี่เรือเฟอร์รี่
ส่งส่งคืนดีๆนิ้วจะได้ไม่บัง
เรือเฟอร์รี่ ยังไม่บัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหมวกก่อน
เอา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 ไหนเอา
มันจะปลิวไหมหนูว่าปลิวนะ
เอาให้เหมาะ เอาให้เหมาะเอาให้เหมาะ
ใส่หรือไม่ใส่
เอาให้เหมาะเอาให้เหมาะ อันนี้แล้วก็นี่คือป้อมปรา ป้อมปราการ
ใส่ใบนี้แล้วกันนะลายจุดอ่ะหันมาอีกที
ของเมือง ป้อมปราการของเมืองอ่ะโอเค
เมื่อกี้ไม่มีหมวก
โอเคไม่มีโมโมใครเนี่ย
<laughs>
<laughs> โอเค อ่า
นั่งข้างหน้าเขาด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ปึ๊บปึ๊บ ท้องฟ้าอันงดสวยงาม เอาชมบรรยากาศล่องเรือกันค่ะ
เรือ เฟอร์รี่เฟอร์รี่เรือนำเที่ยว เอ่อจาก ท่าเรือ
เดี๋ยวไปขอเสียงช่องข้างๆก็แล้วกัน
ของเมืองราพาโล มีโบสถ์โบสถ์นี้ก็สวยงาม
ไปขอไปขอเสียงช่องข้างๆกัน เขาบรรยายเราก็ไปเอาเสียงกับเขานะ
นี่คือท่าเรือ เมืองราพาโลของ เอ่อเมืองที่อยู่ในรัฐเกนัว
รัสเกนัว
เรา เรามาเที่ยว
เราผ่านเกนัวกันไหม
อิอิตาลีเอ้าเราก็เที่ยวกันวันก่อนไง
ก็ตรงเนี้ยเขาขับเรือผ่านอู้เรือลำใหญ่มามากเลย
มันอยู่ผ่านผ่านผ่านแต่ว่ามันอยู่ไกล นี่ก็เป็นท่าเรือท่าเรือที่นี่อ่ะ
ผ่านใช่ไหม โอ้ยดูเรือลำใหญ่
เรือ
เรือใหญ่ ๆ มาแล้วค่ะ
นี่ก็เรือเฟอร์รี่ที่เขา ที่เขากลับมานะเวลาเวลาเราเราโอ้มันไม่ไม่ใช่เราเรียกเรือ
เรือบรรทุกสินค้า
โอ้เหมือนเรือเหมือนเรือเหมือนเรือทหาร
เรือ เรือท่องเที่ยว
ไม่ใช่ท่องเที่ยวหรอกว่า
เรืออะไรเอ่ยมา
ชัดๆ
ดูที่มีทหารไหม หรือว่าเรืออะไรนะเขาเรียกอะไรนะที่
ใช่ เป็นเรือเฟอร์รี่อย่างหนึ่งเรือ
โจร โจรโจรสลัด
เรือสวนมานั่นแหละเอาเรือสวนมาสวนไป อันนั้นเรือใบเอานั่งนั่งมั่งเรือหลังเดี๋ยวก็เอาอะไรมาขว้างด้วย
ไม่เป็นไร
นี่เรือเรือใบ
อ้าว
นี่เรือ
ไม่ทหารนะพี่ หรือเขาไม่ใส่เครื่องแบบ
เขา เรือ
มันมีประเทศด้วยนะไหนไหนไหมอ๋อธงเขาอ่ะ ก็อิตาลีเนี่ย เขาก็ยืนกันทั้งนั้นแหละพี่เอ้ย
จอดเรือ
คนเนี้ยเขาเป็นคนขี้เกรงใจคน
จอดเรือที่จอดเรือเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพามาเดินแถวนี้นะ
เดินได้ใช่ไหม
ได้เนี่ยเดินรอบๆเรือต่างๆเรามาจากทางโน้นเห็นไหมโบสถ์
ได้
เห็นโบสถ์เห็นโบสถ์เห็นโบสถ์โบสถ์ที่ที่มองจากบนบนสูงของบ้านที่เรือเร็วไปนี่นะมะ
โบสถ์ ไม่ใช่โบสถ์ของพระแม่
โบสถ์เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อโอ้พี่หมวกจะปลิวแล้วเนี่ย ถ้าหมวกปลิวเลยยุ่งเลยนะ
โอ้ไม่ได้เลยเดี๋ยวหัวออกเลยไม่ได้ไม่ได้
พี่อะ
ที่เราออก พอด้วย เดี๋ยว
ลมแรงมากเลยค่ะ
ของ เอ่อทะเลเมดิเตอร์เรเนียนภาษา เอ่อภาษาอิตาลีหรือภาษา Deutsch หรือเยอรมันเรียกว่าเอ่อ Mittelmeer Mittelmeer
คิดถึงคิดถึงเกาะพีพีเลย <laughs> คิดถึงเกาะพีพีเลยเนี่ย เลปะบ้านเราเนี่ยโอ้โหภูเก็ตเนี่ยโอ้โหดูดิ ดูดี สวย ลูกบอกว่าแม่เมืองนอกก็ต้องสวยกว่าอยู่แล้ว อันนี้ก็เสียงจะเงียบหน่อยเราก็สามารถบรรยายได้
Santa Margherita, siamo a Santa Margherita.
สวัสดี ค่ะ
Il battello prosegue subito per Portofino e San Fruttuoso. Santa Margherita.
แปลให้ฟังหน่อย แปลว่าอะไรพี่
นี่ก็คือซานมา
เขาพูดว่าอะไร Welcome to
ก็คือถ้าใครซื้อตั๋วมาลงที่ ซานมาการิต้าก็
อ๋อเขามีหลายจุด
ก็ลงก็ต้องลงตรงนี้หรือเราจะลงเที่ยวก็ได้
แต่ว่าเราต้องไปลง
พอ พอเราลงเที่ยวเสร็จแล้วเราก็ต้องรอเรืออีกลำหนึ่งเออนี่ไงเรือก็สวยจะตาย
อืมจะตายสวยจะตาย
สวย
เรือเรือ อันนี้เรือส่วนเรือส่วนตัว
เออเรือเรือใบเรือใบส่วนตัว
ส่วนตัวไหมส่วนตัว
อาบแดดอะไรด้วยแถวนี้
ก็คือตรงนี้เขาก็มาจอดรับผู้โดยสารอีกท่าหนึ่ง
ใช่จะรับผู้โดยสารแล้วก็
ก็เหมือนว่าจอดตามป้ายรถเมล์อะไรประมาณนี้ค่ะ
โดยนี้เขาเริ่มจากที่ราพาโลนะ เห็นไหม
ประมาณนี้เห็นไหม ที่ได้มีลำเดียวเนี่ยโอ้โห
โอ้นี่เขาก็อาจจะมาจากที่ไหนในเรือลำนี้
วันนี้วันจันทร์
ไม่รู้เขาเริ่มจากที่ไหนนี่เขาเริ่มจาก
วันจันทร์หรือวันอังคารเนี่ยคนนักท่องเที่ยวเยอะมาก
อเมริกาเนี่ย เนี่ยเรือเพราะนั้น
เพราะว่าปะ
ก็อยู่โอกาสดีนะเนี่ยคุณ
ที่นี่เดือนตุลาเขาก็ยังร้อนอยู่
มาตุลา ถ้า Sep ถ้า September เนี่ยก็หมดสิทธิ์
เออเขาไม่เขาไม่บินใช่ไหม
ถ้าถ้า ถ้าว่า Sep
เขาไม่วิ่งใช่ไหม
ทำไม่แล่นเรือ
เรือไม่แล่นใช่ไหม
เออเนี่ยก็เรือเฟอร์รี่ อันนี้ต้องมาจากเอ
เมื่อกี้มาการิต้า อันนี้แมคโดนัลล์มาแล้ว
อันนี้เอาเรือสำราญ เรือล่องเรือเที่ยวในอ่าอ่าอ่าอะไรสถานที่ต่างๆ port ท่าเรือต่างๆอะนะ
ถ้าเป็นตัว เอ็มหนูก็ว่าแมคโดนัลล์เลยพี่
ท่าเรือ ท่าเรือต่างๆที่ที่นี่เพราะฉะนั้นถ้าใครมาเที่ยวก็
นะคะ
เขาก็จะออกจากท่าเรือ ก็มีถ้ามีโอกาสก็ควรจะมานะก็ควรจะมาล่องเรือลงเรืออย่างนี้ใช่ไหม
เราก็ ถ้าใครถ้า
ถูกไหม
ถ้าใครอยากจะรู้ข้อมูลต้องฟังช่องโน้นนะคะ
โอ้
ไปเอาข้อมูลช่องโน้นเขาพูด ชื่ออะไรก็ต้องฟังเอา
นี่
นี
แล้วก็จะมีพล
่ อ๋อทำให้เรา
เนี่ยเรือเรือที่ผ่านมาเมื่อครู่นี้ก็ไปจอดที่ท่าเรือ
ทำให้เรารู้จักชื่อ เอ่อ ชื่อ ชื่อท่านผู้นำที่นี่หลาย
โอเวนไม่ได้
หลายคน เห็นคนข้าง
ก็ก็คือเซนต์มาการเรตานี่
ๆ ก็เลยลืมเปิดเสียง
มี คริสโตเฟอร์โคลัมบัสยืนยกไม้ยกมืออยู่นู่น bye bye เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาย้อนกลับมาก็เรือก็จะมาจอดที่นี่เหมือนกัน
นี่
ไปแล้ว
ไปแล้
bye เดี๋ยวกลับมาใหม่
ว เอาแหวนมา เอาแหวนมาเข้ากล้องช่องหนูหน่อย แหวนสีเขียวเนี่ย <laughs> เอาไป เอาพอ มันเป็นกระใส
แฟนกูทำไมล่ะแฟนกูอยู่สวยสวย
เดี๋ยวดูโขดหิน เดี๋ยวเราจะมาเดินกันใช่ไหม เดินถึงนี่เลยไหม
อ๋อ
<laughs> พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เราจะมาเดินกัน โอ้ย ต้องถือกล้องแน่นๆนะเนี่ยหนู เพราะหนูไม่ได้ใช้ขา มาดูความสวยงามกันค่ะ
เนี่ยทำไมเขาถึงมาเที่ยวกันอ่ะนะ
โอ
บรรยากาศเป็นอย่างนี้
้ คิดถึง
อากาศดีนะเนี่ยแฟนเรา
คิดถึงเกาะพีพีเลย หนูไปกับลูกหนูสามคน เกาะพีพีไอแลนด์ ภูเก็ตพีพีไอแลนด์ เรือลาดตระเวนที่เขาบอก
ไม่รู้เดาเดาเอา
อ๋อ เออ อันนี้
หน้านะเพราะว่า
อุ้ยอันนี้ของประเทศนอร์เวย์พี่
ไป ไหน
ธง ธงข้างหน้านอร์เวย์ นี่ มาจากนอร์เวย์ เห็นธงละ อ๋อ มีธงเรือมาจากหลายๆประเทศเราจะไปกันแล้วเนี่ย
อันนี้พา
อ่ะ
อืมนะพาพามาเที่ยวว่าไงคุณเออเอาไปเอาไป
ไหน สนามสถานีต่อไป
ตรงนี้
สถานีต่อไป เดี๋ยวเขาจะพูด
โอเค
เดี๋ยวจะมีโฆษกมาพูดที่นี่ที่ไหน
น่าจะเป็น พอร์ตโทพอพอร์ตโท
Next station รอรอฟังเสียงโฆษก Next station is นะคะก็เดินทางมาสักระยะหนึ่งก็ถึงสถานีตรงนี้แล้วค่ะ มาถึงเหลาเป๊ะแล้วค่ะ จาก <laughs> จากจากเกาะเอ่อเอ่ออะไรนะ พีพีไอแลนด์มาถึงโอ้หนูก็ไม่รู้เราผ่านอะไรมั่งที่เมืองไทย นี่นะคะ ที่อิตาลีนะคะ เราก็พูดไปเรื่อยเปื่อยเดี๋ยวท่านผู้ชมเขาจะงงใช่ไหมแต่ว่าท่านผู้ชมไม่งงหรอกเขารู้ว่าหนู ไม่ค่อยสติสตังค์อ้าวทำไมไม่ประกาศอะรอฟังเขาบ่นว่าทำไมให้เวลาน้อยจัง
มีนอก
นี่เหรอท่าเรือที่เราจะมาลง
ใช่ใช่ก็คงจะ
โอ้ยที่นี่คนเยอะมากเลยเนี่ย
โอ้มีมีแบบนี้
สถานที่ท่องเที่ยว อ๋อ อยู่ในเมืองที่เราอยู่อะพี่ เอ่อโพเอ่อโพอะไรนะ นั่นไม่ค่อยมีคนนะ แต่ว่าตรงนี้ก็คือน่าจะแหล่งท่องเที่ยวคนเยอะมาก
ซึ่งบอกว่าอยากพามาที่
ขึ้นไปข้างบนนี่โหดูวิวสวย
ก็อยากพามาที่นี่นะ
สวยงาม
ที่แบบ
ที่ท่องเที่ยวที่ต้องแนะนำ
ก็ถึงพามา
ที่จะต้อง
ถึงพามาถึงพามา
เรือจอดในเรือทั้งเรือส่วนตัวทั้งเรือ
เดินนะคะ
นั่นมากมายก่ายกองโอ้ยเราผ่านเรือใหญ่มาได้ยังไงก็ไม่รู้โบกมือให้หนูพี่จำเรือเราได้ไหมอ่ะ ดูน้ำแต่สีฟ้าสีเขียวมาก นี่ผู้โดยสารจะขึ้นเรือกันนะคะ นานๆไหนๆได้มีโอกาสมาที่นี่แล้วเราต้องไปยืนแอคถ่ายรูป
อ่ะพี่จะใช้กล้องพี่อ่ะ
พอดีหนูเห็น
เอานี่ นี่นี่
คือคือมา
เอาเธอยืนก่อนไป
นี่นะคะ พอเราลงจากเรือมานะคะ ก็มีของขาย เดี๋ยว ไปเดินชม ไปเดินชมถนน ถนนคนเดิน มีของฝากนะคะ เสื้อผ้า เออ ตรงนี้ก็เป็นถนนคนเดินนะคะ ขาย ขายเสื้อผ้า ของฝาก ยาแกะ นี่ค่ะ ถนนคนเดินเราจะจะไปทางนี้กัน เครื่องดื่ม พี่ เครื่องดื่มชูกำลังอ่ะหนูขอภาพนี้หน่อย ภาพนี้สวย ภาพนี้หมายถึงเมืองนี้นะเนี่ย หนูว่า นี่สวย มาจากภาพวาดนะคะ สวยงาม สวยงามมาก
เอามันก็ต้องเดินเนี่ย
เหมือนคนเดินเขาเลยเนี่ย
ก็ต้องมีอ่ะพวกที่อายุ
เขาเรียกเขาเรียกอะไรนะที่พี่ว่านะที่พี่
พวกนอต Nordic Walking อ่ะ
เออ ที่พี่เคยไปเดิน อ๋อ ดูดิโคกหิน โคกหินที่นี่สไตล์น่ารักมาก
นี่คือพวกหินอ่อน นี่
เมืองนี้เขาก็ขึ้นชื่อ อุ้ยราคาเนี่ยพี่สิบออย
นั่นหินอ่อน เหรออืม
เอาไปตำ
ฮะ
น้ำพริกกะปิได้โอ้ยพี่กล้องพี่เข้าเครื่องหนู
เออ เออเข้ามั่งอ่ะมาด้วยกันเนาะ ให้เข้ามั่ง เอ้าไม่พี่ก็ไม่เคยมานะนะ แต่อันนี้ก็ร้านขายของที่ระลึก
เดินขึ้น เดินขึ้นมาตรงนี้ก็ ก็ยังมีของขาย ไปก้มดูราคาสืบราคาก่อน
เวอะด้วย
ราคาน่า น่าถือ น่าจับต้องไหม อ้าว มันมีของที่ระลึกอยู่นะพี่ร้านนี้
อากาศยังดีอยู่
ฮะ เหรอ
ก็มีหลายท่าเรือ มีหลายราคาหลายเงิน
เป็นเรือเช่านะพี่เมื่อกี้หนูเห็นเขาติด ติดไอ้นี่ไว้
ก็เรือที่เราจ่ายเงิน ที่มีชื่อเสียงที่ที่นี่เลยนะแต่เราต้องดูจาก หนุดเรือสีเขียวมาเนี่ยก็เรืออะไร
อ่ะเอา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 มาให้คือพี่พี่ชอบเอามาเงี้ยมาแกล้งหนูอย่างเงี้ยเนี่ย
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้ง
<laughs> อย่างนี้ไปหนูจะเอาเข้าไว้มั่ง <chuckles>
อย่า เรื่องนะ ทำให้เสีย นั่งพอได้เออได้เออมาแล้วเออตรงนี้
ที่รู้แล้วจะถามถามทำไมล่ะพี่ นี่ไปดูเรือสำราญ ถ้ากลางคืนน่าจะสวยงามมาก
ก็ดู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 แล้วก็รีบกลับกลับกลับก็ถูกแดดก็ไม่ได้ถูกลมก็ไม่ดีแต่ยังไงก็ได้มีโอกาสมาก่อนหน้านี้ พอมาครั้งอีกครั้งหนึ่งครั้งครั้งนี้ก็เลย รู้ที่รู้ทาง แล้วก็
ต้องขอบคุณเขานะที่พามารู้จักที่จากทาง
พา ใช่ซึ่งเห็นไหมพี่แบเบลบอกว่าพี่เบเบลบอกว่าไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจ
นี่
ใช่ไหม
ก็คือ
เออ ไม่มีอะไรน่าสนใจไม่มีอะไรน่าดูเธอจะไปดูอะไรกัน
เฮ้ยดูปลา
มีคนอย่างมากมีคนมีแต่คนมาอะไรอย่างนี้ไม่เห็นน่าใจ คือ
ก็คือแล้วแต่ความชอบของใครอู้ปลา
คือเขาอยู่ที่นี่นะเขาอยู่ที่นี่
แต่หนูก็หนูหนูก็รู้สึกเอ่อตื่นเต้นระดับเอ่อระดับไหนดี เพราะว่าหนูก็ไปเหมือนกันเมืองไทยกับที่นี่ ก็น้ำใสพอกันเรือคล้ายๆกัน ก็คือไปไอคอนสยามก็มีเรือใหญ่ๆอย่างนี้ แต่ก็ตื่นเต้น แต่ก็คือมันสถานที่ที่เราไม่เคยมา
นั่นคือไทยนี่คืออิตาลีเออมันแตกต่างตรงนี้แหละ
นะ แต่หนูชอบไทยอะทำไงดี
แล้วชอบไทยก็ไปดูเที่ยวไทยเนาะ
อืม ก็คือเดี๋ยว
ที่นี่ก็ไม่ควรจะมาน่ะนะแต่ว่าก็
<laughs>
แต่เมื่อมาแล้วก็ต้องพามาเที่ยวอะนะอาจจะไม่ถูกใจอะนะ
ไม่ควรใช่ไหม ดูถูกใจดีคะ
โอ้เสียงว่าเออนี่ชอบกับเมืองไทยเอามานี่
ก็ถูกใจถูกใจมากแต่ยังไงก็รักเมืองไทยมากกว่า
เออ เอออันนั้นไม่ต้องไปพูดถึงมันดอกยังไงมันก็เป็น
เอาไม่ได้ต้องรักสิ
<coughs> โดดเรืออีกลำอย่างมาแล้ว
อันนี้ก็คือสวยสวยอลังการ แต่ก็คิดเอาเนี่ยเรือแมคโดนัลด์หนูมาแล้ว พี่จะไม่ให้หนูประชาธิปไตยบ้างเหรอ <chuckles> เรือแมคโดนัลด์หนูมาแล้ว
แล้วแต่ใครจะพูดอะไรก็ตาม
ตัว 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 M
ตามนั่นนะ
ตัว M คือเรือแมคโดนัลด์ <chuckles> คือหนูให้เรียกหนูเรียกไม่เป็น หนูเรียกไม่เป็น เขาไม่รู้จักหนูกล้องหนูอะ นี่คือ โซ ไม่มีเสียงบรรยาย
ก็เห็นได้ยินแต่นี่คือนี่คืออย่างนี่คืออะไร โอ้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 
อันนี้คุณพี่เขาจะ
แสดงว่า
ฮะ
จะมี
เดี๋ยวจะพาพี่ละออไปเติมน้ำมันนะคะ เนี่ยค่ะ คิดว่าที่ เติมน้ำมัน เติมแก๊ส โอ้นู่นไงบันไดขึ้นไปบ้านเขาไหมอะพี่ คุณพี่เขาจะพาขึ้นเขา แต่ว่า ไม่รู้ว่าจะหา ทางขึ้นเจอไหม
คงไม่ คงไม่น่าขึ้นหรอกเพราะว่า
นะ
เวลามันก็ล่วงเลยไปสามโมงเย็นแล้ว
โอเค โอเค ตามคุณพี่ไปค่ะ เดี๋ยวคุณพี่จะพี่ละออจะพาไปเติมน้ำมันแล้วนี่ นี่เขามี พี่ อุ๊ย เนี่ย ภาพเนี้ย เนี่ย ภาพเนี้ยสวย เกาะนี้นี่น่าสนใจนี่
คริสโตเดอกี
อืม อยู่ที่นี่เอง
อยู่ใต้น้ำ
อ้าวเหรอ
อ้าวก็ดูสิ
ดูไม่เป็นอ่ะ
เอาดูไปกันแล้วไป
ดูไม่เป็นอ่ะทำไมอะ
มีเราถ่าย
สรุปแล้วอยู่ใต้น้ำ
มีเราถ่ายภาพ
สวยงาม ให้ภาพบรรยาย ให้รูป ให้รูปภาพบรรยายแล้วกัน เดี๋ยวถ้าเราบรรยายแล้วจะ <laughs> นี่พี่บันไดตรงนี้ไม่รู้ว่าเป็นบันไดร้านอาหาร หรือว่าบันไดที่จะขึ้นเขา ที่พี่ตามหาหรือเปล่าเนี่ย
มาถึงทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
ผักตบชวาลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องไหม
อีกมุมหนึ่งของ ท่าเรือ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
อันนี้หนูไม่ไม่สามารถรู้ได้ แต่รู้ว่าตอนที่มาไม่ได้ลำนี้ หนูไม่รู้
ข้าวนะ ส่วนแกจะทำอะไร แกก็อาจจะกินกับเราก็ได้
Yo พูดเองนะ กลับไปนี่จะไม่ถ่ายแล้วนะ กลับไปนี่จะไม่ถ่ายแล้วนะ ได้ไง ภาพที่มีเรือเยอะๆจอดตรงนี้เรามีกันหรือยัง คุณพี่ คุณพี่ละออ สาวพ่อพาน ไป กับสิ่งที่ได้เจอโหหน้าอ้วนมาก คือฝันคือละเมอเขาจะได้ว่าเราไม่ถ่ายเขาคือเรื่องจริง
ไม่ว่าหรอก
ก็เขามองเขามองตาเขียว
แล้วก็มอง มองกับช่างเขาไม่เห็นเป็นไรเลย
เก่งมาจากไหน โอแพ้หัวใจ
มาเที่ยวด้วยกันจ้าเที่ยว
อ่ะร้องเพลงให้ฟัง
ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
เมื่อเลิกที่เพอ ยังคิดอยู่ที่ไหน
ท่าเรือเซนต์มาการิตา
อยู่ตรงไหนเราก็ร้องเพลงไทย
อยู่ที่อิตาลี อิตาลี
ชอบเอามือจับผม
อิตาลี
ยังคิด
อิตาเลียน อิตาลี
ได้เลย
อิตาลี
ถนนคนเดินมาอีกแล้วค่ะวันนี้ หลังจากเราลงเรือเสร็จนี่ค่ะ กับคุณพี่